การดูลมหายใจที่ถูกต้องก็ ดูตามที่บทพยัญชนะพระศาสดา ได้อธิบายไว้เลยว่าเมื่อหายใจเข้ายาวเนี่ยก็รู้หายใจออกยาวรู้หายใจเข้าสั้นรู้หายใจออกสั้นรู้นะ ถ้าเราดูตรงนี้นะ อานนท์อานาปานสติเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงนะเรานั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ไม่ได้บอกว่าขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาไม่ได้บอกว่าเอาขาขัดกันอะไรก็แค่คู่ขาเข้ามาโดยรอบใครจะวางขายังไงก็ได้แต่ขอให้คู่ขาเข้ามาโดยรอบแค่นี้แล้วก็ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกไม่ได้บอกว่ามือวางยังไงจะวางยังไงก็ได้ตามสะดวกแค่ตั้งกายตรงนะ ดำรงสติมั่นหรือดำรงสติเฉพาะหน้าแล้วก็มีสติหายใจเข้าหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว นะ เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น เวลาเราหายใจเข้ายาวก็รู้ตัว สูดเข้า ปล่อยออก นะหายใจเข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้ นะมันจะสั้นจะยาวก็คือปล่อยตามธรรมชาติของมัน ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรลมหายใจนะ เราก็ไม่ได้บอกว่าต้องมีคำพูดอะไรนะในขณะที่หายใจเข้าหายใจออกก็ไม่ต้องไปเติมคำพูดอะไรทั้งนั้นนะสมมุติว่าโยมไปเจอพระศาสดาต่อหน้าอย่างนี้แล้วพระศาสดาก็สอนอานาปานสติอย่างนี้โยมทำตามทุกบทพยัญชนะที่พระศาสดาพูดตรงๆก็แค่นั้นนะ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ระงับนะระงับการปรุงแต่งทางกายนะให้จิตรู้อยู่กับกองลมทั้งปวงรู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกแค่นี้ นะ